แป๊บนึงนะคะพี่ไรเดอร์หาเงินก่อนค่ะ
นะครับตามสบายเลยครับผมไม่รีบครับ เอ่อนี่ทำงานอยู่ที่นี่เหรอครับ
อ๋อพอดีหนูกำลังมาสมัครงานค่ะ
อ๋อครับอ่ะไม่ต้องรีบครับค่อยๆหาก็ได้ครับ
อ้าว เพจเพื่อนรัก มาสมัครงานที่นี่เหมือนกันเหรอ แล้วนี่อะไรอ่ะ นั่งไรเดอร์กระจอกกระจอกมา นี่แกอย่าบอกนะว่าสมัครเป็นเซลล์เหมือนกันอ่ะ
ใช่แล้วแกมาสมัครเหมือนกันเหรอ
ใช่ นี่แกมาสมัครตำแหน่งเดียวกับฉันเลยนะ แต่ว่า แกไม่มีรถอ่ะแกกระจอกอ่ะฉันว่านะคงไม่ได้หรอกกับเพื่อน สู้ๆนะ
เออโทษทีนะครับ ผู้ชายคนนั้นมาเป็นเพื่อนของคุณเหรอครับทำไมเขาถึงพูดจาดูถูกขนาดนั้นนะครับ
เคยเรียนมหาลัยเดียวกันค่ะแต่วันนี้คงมาสมัครงานตำแหน่งเดียวกันเลยไม่รู้ว่าเขามาสมัครงานที่นี่เหมือนกัน เปิดรับตำแหน่งเดียวซะด้วยไม่รู้จะได้ไหมกลัวตรงเราไม่มีรถเนี่ยแหละจะทำให้ไม่ได้งาน
เอาจริงๆนะครับผมว่าเป็นเซลล์นี้มันก็ไม่เกี่ยวกันนี่ครับเขาเน้นการขายงานไม่ได้เกี่ยวว่าจะมีรถหรือไม่มีรถนี่ครับ
ก็ใช่ค่ะ บางทีมีรถก็สะดวกเวลาไปพบลูกค้า
อืมครับ
บางบริษัทไม่มีรถประจำตำแหน่งให้เซลล์หลายบริษัทเลยต้องการเซลล์ที่มีรถค่ะ ยังไงขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวพี่รอนี่ก่อนนะเดี๋ยวหนูสมัครงานเสร็จแล้วให้พี่ส่งกลับคอนโดเดี๋ยวหนูมีค่ารอให้ค่ะ
ครับเชิญครับ
คุณเพจ คนที่จะมาสมัครงานเป็นเซลล์วันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เชิญนั่งก่อนครับ อันนี้คือเอกสารนะครับกรอกให้ครบถ้วนด้วยนะครับ
นี่ครับ ลองตรวจดูก่อนนะครับ
พี่เปียวครับช่วยตรวจเอกสารผมหน่อยครับ นี่ แก ใครให้แกเข้ามาใครอนุญาตฮะ
พี่ไรเดอร์พี่ไรเดอร์เข้ามาได้ไงเนี่ยหนูให้พี่รอข้างล่าง
นี่ไงเพจ แกอย่าบอกนะ ว่าแกพาไรเดอร์มาสมัครงานด้วย หรือว่าแกมีแฟนเป็นไรเดอร์ นี่กระจอกยังไม่พอนะรถไม่มีขับกระจอกว่ะมีแฟนเป็นไรเดอร์ด้วย
พี่เปียวครับ เอายังไงดีครับ แต่งตัวก็ไม่เรียบร้อย แถมอยู่ดีๆก็ยังบุกเข้ามาในห้องเราอีก
ลองให้โอกาสเขาได้พูดหน่อยละกันว่ามาทำไมตอนนี้ ดูท่าน่าจะลำบากมาเยอะนะถึงได้กลับมา
พี่ไรเดอร์ ออกไปรอข้างนอกก่อนนะเดี๋ยวหนูจะซวยเอา
เอานะไม่สวยหรอกนะ
นี่ มีอะไรก็รีบพูดมาดีกว่าพวกเรากำลังสัมภาษณ์งานกันอยู่
โอเคโอเคพูดก็ได้ คืออย่างนี้ครับ ผมอยากให้พวกคุณเนี่ยรับผู้หญิงคนนี้เข้าทำงานในตำแหน่งเซลล์
เฮ้ย นี่คุณเป็นแค่ไรเดอร์ จะมาตัดสินได้ไงว่าให้รับมันเข้าทำงานมึงพูดอะไรเลอะเทอะวะ
ไหนลองพูดมาสิว่ามีเหตุผลอะไรที่ต้องรับผู้หญิงคนนี้เข้าทำงาน
ได้ครับ คือง่ายๆเลยนะผมได้เห็นพฤติกรรมของสองคนนี้แล้วนะครับ ง่ายๆเลย ไอ้คนนี้เนี่ย เป็นคนที่ชอบดูถูกคนอื่นแล้วก็พูดจาไม่ดีเลย ดูจากลักษณะภายนอกเลยน่าจะเป็นคนที่ ขี้อิจฉาใช่ไหม
เฮ้ย นี่มึงกล้าด่ากูเหรอ
เอ้า ทำไมอะครับ ที่ผมพูดเนี่ยเพราะผมพูดความจริง คืองี้นะคุณ คือผมเนี่ยเคยเป็นลูกเจ้าของบริษัทใช้ชีวิตแบบว่า สำเร็จเทเมามากเลยอะ จนโดนที่บ้านไล่ออกไปอยู่ข้างนอกก็เลยได้เห็นความเป็นจริงของโลกใบเนี้ย แต่ ผู้หญิงคนนี้ครับเป็นคนที่มารยาทดีมากเลยนะครับนิสัยดีแล้วก็เป็นคนที่เก่งด้วย ถึงแม้ว่าที่พวกคุณต้องการตำแหน่งคนที่ต้องมีรถด้วยอ่ะ เขาอาจจะเสียเปรียบนะครับแต่ผมว่าการทำงานของเขาโปรไฟล์ของเขาเนี่ยดีกว่าอีกคนแน่นอนแล้วก็เขาสามารถช่วยบริษัทของเราได้แน่ๆ
บริษัทอะไรของแก แกเป็นแค่ไรเดอร์มาพูดกับฉันแบบนี้ได้ไงวะ
นี่คุณคุณไม่ได้ฟังที่ผมพูดเลยไงฮะ ผมก็พูดอย่างไงว่าผมมันเป็นลูกเจ้าของบริษัท ส่วนเนี่ยพี่ชายผมแล้วก็พี่สาวของผมกำลังสัมภาษณ์งานพวกคุณอยู่นี่ไง ส่วนคุณคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคือจริงๆแล้วบริษัทของเราเขามีรถให้ขับ คุณทำงานที่นี่ได้เลยนะพรุ่งนี้คุณมาเริ่มงานได้เลยนะครับ
ซัน แกนี่โตเป็นผู้ใหญ่เยอะเลยนะ ความคิดก็โตด้วย
ไม่เสียแรงเลยจริงๆที่ฉันไล่แกออกไปเจอความลำบากซะบ้าง
ครับพี่ผมได้เข้าใจโลกใบนี้มากขึ้นแล้วครับยังไงผมต้องขอโทษพี่สองคนเลยนะครับที่ผมทำตัวไม่ดีครับ ยังไงให้โอกาสผมนะครับ ให้โอกาสผมได้กลับมาทำงานที่นี่นะพี่
ยินดีที่นี่ยินดีต้อนรับเสมอน้องชาย
ครับพี่ชาย
แล้วเราจะเอาไงกับคนนี้ดี
ไล่มันอะไรครับย้ายมาอยู่ที่นี่เลยครับ
คุณแชมป์ เชิญครับ ที่นี่ไม่ต้องการคนแบบคุณ
โชคดีนะครับ
น่ากินนะข้าววันเนี้ย
ครับพี่
อ้าว ไอ้เช็ค กับแอนหัวหน้าเก่า มาทำอะไรแถวนี้เหรอคะ
เอ่อ พอดีว่าผมพาพี่แอนมาช่วยปิดการขายแถวนี้นะครับมีอะไรเหรอครับ
อย่าบอกนะ ว่าเป็นงานขายที่ดินน่ะ ถ้าใช่แล้วก็ คงจะเจองานหนักแล้วแหละ
งานหนัก หมายความว่ายังไงอ่ะใบเตย
อ่ะ ก็เพราะว่าฉันจะมาขายแข่งกับไอ้เช็คไงล่ะ เตรียมผิดหวังได้เลยนะจ๊ะ ฉันรีบไปก่อนดีกว่า
พี่แอน งานนี้เราซวยแน่ๆเลยอะ ใบเตยมาขายแข่งกับเราอะ ผมว่างานนี้ยากอะ
เอ้ย แกจะกลัวอะไรวะเช็ค ฉันเนี่ยเคยเป็นหัวหน้าพวกแกทั้งสองคน แกไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะช่วยแกปิดการขายเอง อืม
จริงนะพี่
อืม เฮ้ย ตรงนั้นเสียงดังอะไรอ่ะ
เราไปดูกันดีกว่าพี่
ไปไป
โอ๊ย แกะกะขวางทางอะไรเนี่ยป้าเฮ้ย
โอ๊ยขอโทษจ้าป้าไม่ได้ตั้งใจ
ทีหลังอะเดินดูตามม้าตาเรือซะบ้างก็ได้นะคะป้า
เออนี่แม่หนู พอจะรู้จัก ร้านข้าวแถวนี้ไหมอะพอดีป้าหิวจะไปทานกินข้าวซะหน่อยอะ
โอ๊ยป้าคะร้านคงร้านข้าวอะไรอะไม่มีหรอกค่ะหนูไม่รู้หนูกำลังรีบด้วยอย่ามายุ่งกับหนูได้ไหม ถ้าจะมาขอทานแถวนี้แล้วก็ ไปขอทานที่อื่นเลยค่ะ ไป
เอ้า อะไรของเขาเนี่ย
เออ ป้าจ๊ะ ป้าหิวข้าวใช่ไหมจ๊ะ งั้น ป้าเอาข้าวหนูไปกินก่อนก็ได้จ้ะ หนูซื้อติดมือมาพอดีเลย
พี่แอน
เออ
พี่พี่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าไม่ใช่หรอ
เออ ไม่เป็นไรหรอกนะ ให้ป้าเขากินน่ะดีแล้ว ก็เดี๋ยวถ้าฉันช่วยแกปิดการขายได้ แกก็ค่อยเลี้ยงหมูกระทะฉันไง
เอาเอางั้นเหรอพี่
อืม <laughs> นี่ค่ะ
ก็ได้ครับ เออแต่ถ้างั้น
อืม
ผมให้น้ำด้วยครับ
ขอบใจหนูทั้งสองคนมากเลยนะจ๊ะ อืมช่างใจดีจริงๆป้าอวยพรให้ทั้งสองคนเนี่ยโชคดีนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ ขอให้ขายได้เถอะนะสาธุ
<laughs> งั้นทานให้อร่อยนะคะ
ใจมากจ้ะ
ครับ
ไป
ไม่คิดเลยนะว่าจะกล้ามาที่นี่อีกอะ แกคิดจริงๆเหรอว่าจะปิดการขายแข่งกับฉันได้อะ
ใบเตย ฉันว่าเวลาแกพูดจาอะไรกับใครอ่ะ ให้เกียรติคนอื่นเขาบ้างก็ดีนะ
ทำไมต้องให้เกียรติ เซลล์ตกรุ่นอย่างแกเหรอจะมาสู้ฉันได้ ฝันไปเถอะ
ผมว่า ใจเย็นๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งเถียงกันเลย
อืม
อ้าวป้า มาที่นี่ได้ไงอะที่นี่มันพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะป้า
ก็ป้าจะมาซื้อที่ไง
อย่างป้าเหรอคะจะมาซื้อที่สมองเบลอหรือเปล่าคะ นี่อย่าบอกนะ ว่าป้ามาซื้อที่ดินที่พวกหนูเสนอขายจริงๆอะ
แล้วถ้าใช่ล่ะ
หนูว่าสภาพอย่างป้านี่ ซื้อข้าวกินยังยากเลยอะค่ะ
ใบเตย แกไปพูดว่าป้าเขาทำไม
ก็มันจริงนี่ สภาพป้าเป็นอย่างเงี้ย นี่ เหมือนคนเก็บของเก่าขายชัดๆเลยอะ
เอ่อ ป้าอย่าไปสนใจน้องเลยนะคะ
ป้าไม่สนใจหรอก แต่ที่ป้าสนใจเนี่ยก็แค่ว่าหนูสองคนเนี่ยมาขายที่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ พอดีรุ่นน้องหนูขายที่นะคะ แต่ว่าวันนี้หนูแค่มาช่วยรุ่นน้องเฉยๆค่ะ
อ๋องั้นดีเลยป้าจะได้สบายใจ
อ้าวคุณซันสวัสดีค่ะมาถึงพอดีเลย
สวัสดีครับ
ใบเตยเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เองค่ะ
ครับ
นี่ป้าคนนี้นี่แหละที่จะมาซื้อที่ดินกับหนูอะ สภาพอย่างป้าเนี่ยกลับไปเล่นเก็บของเก่าขายเถอะค่ะ
ไม่ครับ สรุปว่าแม่จะเลิกซื้อกับใครครับ
นี่ แม่เหรอคะ
ครับแม่ผมเองครับ
แม่
ฮัลโหล แม่ถึงแล้วนะลูก แล้วซันอ่ะใกล้ถึงหรือยัง อ๋อโอเคถ้างั้นเดี๋ยวแม่กินข้าวก่อนแป๊บนึงนะพอกินเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะไปที่นัดเลย ซันก็รีบตามมาเลยล่ะแล้วอย่าลืมเอาเงินมาด้วยนะ โอเคจ้ะ อืม อ่ะเอาเงินมาด้วยใช่ไหมลูก
เอามาครับแม่ นี่ครับเงินมัดจำครับแม่
อืมโอเคดีเลยแม่ตัดสินใจซื้อกับเซลล์สองคนนี้
อ๋อครับ
นี่จ้ะ นี่คือเงินมัดจำแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยป้าจะให้ลูกชายป้าเนี่ยไปจัดการให้นะ
ค่ะ
ส่วนนี้เล็กๆน้อยๆ ไปกินหมูกระทะกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยป้าจะให้ลูกชายเนี่ยไปจัดการให้ไม่ต้องห่วง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้ะ งั้นก็เดี๋ยวซันเรากลับกันเลยไหมลูก
ได้ครับเดี๋ยวกลับกันเลยครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาจัดการนะครับเรื่องที่เหลือ
อืม
คุณซัน
ไปครับแม่
คุณป้า คุณป้าหนูขอโทษค่ะ กลับมาซื้อที่กับหนูก่อนได้ไหมคะคุณป้า
แกขายที่ได้แล้ว
เรื่องจริงใช่ไหมพี่
เอ้ยจริงสิ เอานี่หมูกระทะเลี้ยงฉันด้วย
ได้เลยพี่เดี๋ยวผมจะเลี้ยงพี่สักสิบวันเลยนะ
อืมเอ้ย